ท่านนั้นได้ชมสไลด์ที่อยู่ด้านขวามือของที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นะครับ ในแต่ละปีนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับเขาจะมีศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจเขาได้สำรวจธุรกิจดาวรุ่งทุกปีครับว่าในแต่ละปีแต่ละปีนั้นธุรกิจอะไรที่ถือว่าเป็นธุรกิจดาวเด่นเป็นธุรกิจดาวรุ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยยังคงให้ความสนใจในการทำธุรกิจนั้นๆและถือว่ายังคงเป็นธุรกิจที่ดังและมีคนนะครับให้ความนิยมมากที่สุดครับนี่คือตัวเลขล่าสุดครับเป็นการสำรวจล่าสุดเมื่อปลายปี 2567 โดยศูนย์พยากรณ์ธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยปรากฏว่าธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจประกันวินาศภัยครับยังคงเป็นธุรกิจที่อยู่อันดับ 5 ในธุรกิจดาวรุ่งที่คนทั่วไปในประเทศไทยยังให้ความสนใจอยู่และเมื่อปีที่แล้วครับปี 2567 เองธุรกิจประกันชีวิตนั้นก็ยังคงอยู่อันดับ 5 เช่นเดียวกันครับปีนี้เรายังคงรั้งอันดับ 5 ไว้ได้เหมือนเดิมครับแต่ผมก็เลยจะเรียนแบบนี้ครับว่าธุรกิจประกันชีวิตตลอดระยะเวลา 14-15 ปีที่ผ่านมายังคงเป็นธุรกิจดาวรุ่งและอาจารย์ธนวัฒน์ผลวิชัยซึ่งเป็นผู้อำนวยการของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจหอการค้าไทยและเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยท่านได้พยากรณ์เอาไว้ครับว่านับจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าอีกกี่สิบปีธุรกิจประกันชีวิตก็ยังคงเป็นธุรกิจดาวรุ่งจะไม่เป็นธุรกิจดาวร่วงอย่างแน่นอนปรบมือให้ธุรกิจของเราครับทุกท่านครับสิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้ทำไมต้องธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนที่มาวันนี้นะครับผู้มีเกียรติหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะถ้าวันนี้เราจะทำธุรกิจอย่างหนึ่งผมยกตัวอย่างเช่นธุรกิจที่กำลังอินเทรนด์และในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคนยังให้ความสนใจอยู่ก็คือทำธุรกิจร้านกาแฟผมยกตัวอย่างธุรกิจร้านกาแฟถ้าเราจะลงทุนทำธุรกิจร้านกาแฟสักร้านหนึ่งท่านคิดว่าต้องใช้เงินทุนประมาณเท่าไหร่ครับผมยกตัวอย่างเช่นเอาธุรกิจร้านกาแฟที่เป็นโลโก้ของเขาที่เป็นนกแก้วมาคอแล้วกันนะฮะคงไม่ต้องบอกว่าแบรนด์อะไรนะฮะ4 ล้านอยู่ไหมครับ5 ล้านอยู่ไหมครับต้องใช้ประมาณนั้นเลยนะ 4-5 ล้านบาทแต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรครับต้องมีเงินทุนถูกไหมครับนอกจากมีเงินทุนแล้วต้องมีทีมงานด้วยการที่เราทำธุรกิจและเราทำธุรกิจโดยลำพังโดยไม่มีทีมงานนั่นคือมีความเสี่ยงจริงไหมฮะเราไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้ภายใต้ตัวเองคนเดียวโดยลำพังอย่างแน่นอนเราต้องมีทีมงานครับนอกจากเงินทุนที่สำคัญครับเราต้องมีประสบการณ์คนที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามถ้าไม่มีประสบการณ์ย่อมมีความเสี่ยงและที่สำคัญครับเมื่อมีความเสี่ยงต้องมีแผนรองรับความเสี่ยงในธุรกิจที่เราทำนั้นๆด้วยแต่ทุกท่านครับธุรกิจประกันชีวิตไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนถ้าวันนี้ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนเลยทุกท่านอาจจะไม่เชื่อธุรกิจอะไรไม่มีเงินทุนแล้วจะทำได้ยังไงจะเริ่มต้นได้ยังไงผมเรียนแบบนี้ครับว่า ธุรกิจหลายๆธุรกิจต้องมีเงินทุนมหาศาลพอสมควรครับในการเริ่มต้นทำธุรกิจแต่ธุรกิจประกันชีวิตเริ่มต้นแค่200บาท เยอะไหมครับ เยอะไหมครับ200บาทนิดเดียวเองใช่ไหมครับแต่สร้างเงินหลัก200ล้าน 2,000 ล้านให้กับเราในอนาคตนี่คือการเริ่มต้นในการทำธุรกิจครับนอกจากไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนมหาศาลแล้ว ยังไม่จำเป็นต้องมีทีมงานไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ใดๆทั้งสิ้น ทุกท่านครับ วันนี้ผู้บริหารที่เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้แต่ละท่านนั้นก็ล้วนแต่ไม่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจนี้เช่นเดียวกันครับแต่วันนี้เขาประสบความสำเร็จ นะเป็นผู้บริหารนะครับมีรายได้หลักร้อยล้านพันล้านนะครับเยอะแยะมากมายครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ประสบความสำเร็จได้และไม่จำเป็นต้องมีแผนรองรับความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนี่คือธุรกิจของเราทุกท่านครับ ในการทำธุรกิจประกันชีวิตนั้น ลักษณะงานของเรานะครับ ขออนุญาตนะครับสไลด์มันไปเร็วกว่าที่ผมกด ธุรกิจประกันชีวิตครับ ถือกำเนิดเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย100 กว่าปีแล้วตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ 5 จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจประกันชีวิตหรือจุดเริ่มต้นของประกันชีวิตนั้นมันมาจากปัจจัย3ประการครับ 1. ธุรกิจนี้ เราช่วยแก้ปัญหาให้กับมนุษย์3เรื่องครับ 1 ก็คือแก้ปัญหาให้กับคนอายุสั้นเกินไปครับ อายุสั้นเกินไปผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณพ่อบ้านหรือหัวหน้าครอบครัวผู้นำครอบครัวนั้นเนี่ยออกไปทำงานเพื่อหารายได้กลับมาจุนเจือครอบครัวแปลว่าทุกวันที่เดินออกจากบ้านไปเขากลับไปหารายได้ออกไปหารายได้เพื่อเย็นเพื่อจะเอารายได้กลับมาดูแลครอบครัวถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินค่าเทอมลูกค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรก็แล้วแต่ นี่คือความสามารถจากการหารายได้ของหัวหน้าครอบครัวแต่คุณท่านครับถ้าวันใดวันหนึ่งหัวหน้าครอบครัวออกไปทำงานแล้วเย็นไม่สามารถเดินทางกลับเข้ามาที่บ้านได้เหมือนเดิมในทุกๆวันอะไรจะเกิดขึ้น ความสามารถของเขาหายไปแต่ภาระหนี้สินต่างๆยังคงอยู่เหมือนเดิม และความสามารถของเขาหายไปพร้อมกับรายได้ของเขาด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นจากอายุสั้นเกินไปจึงอยู่ที่ใครครับ อยู่ที่คนข้างหลังครับถูกไหมฮะ อยู่ที่สามีอยู่ที่ภรรยาอยู่ที่ลูกครับ นี่คือคนที่ต้องเป็นปัญหาต่อไปครับคนที่จากไปจากไปแล้วแต่คนที่ยังอยู่ต้องแบกรับภาระเหล่านี้เพราะฉะนั้นประกันชีวิตจึงช่วยแก้ปัญหาอย่างที่หนึ่งให้กับมนุษย์บนโลกใบนี้ก็คือปัญหาคนอายุสั้นเกินไปครับ ภาระจะไปอยู่กับคนข้างหลังปัญหาที่สองครับก็คืออายุยืนเกินไป เมื่อกี้นี้อายุสั้นเกินไปปัญหาจะตกอยู่คนข้างหลังใช่ไหมครับภาระจะไปตกอยู่กับคนข้างหลังที่ต้องอยู่ต่อ คนจากไปก็จากไปแต่คนอยู่ต่อนั้นคือคนที่ต้องแบกรับภาระปัญหาที่สองอายุยืนเกินไปปัญหาอยู่ที่ใครครับอายุยืนเกินไป อยู่ที่ตัวเองล้วนๆเลยถูกไหมครับ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีผู้สูงอายุ ประมาณ 15-16% ของจำนวนประชากร 67 ล้านคนครับ และแนวโน้มผู้สูงอายุในประเทศไทยจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แต่ในประเทศไทยอย่างเดียวครับ ทุกวันนี้คนทั่วโลกก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม โดยเฉพาะประเทศในเอเชีย และโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจอปัญหาผู้สูงอายุมากขึ้นทุกปีทุกปีครับ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้ทำนายเอาไว้ แล้วก็ดูจากสถิติย้อนหลังนะพบว่าในปี 2574 ก็คืออีกประมาณสัก 7 ปีข้างหน้า เราจะมีประชากรที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุคืออายุเกิน 65 ปีขึ้นไปถึง 35% จากจำนวนประชากรทั้งหมดในประเทศไทย แน่นอนครับว่าถ้ามีปัญหาแบบนี้ ประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย และเมื่อเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนั้น ปัญหาที่ 2 เกิดขึ้นครับ ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีจำนวนเด็กเกิดใหม่น้อยลงครับ ประเทศไทยขาดแคลนเด็ก 400,000 คนในปัจจุบัน เราขาดแคลนเด็กเกิดใหม่ 400,000 คน และประเทศไทยอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่มากขึ้นทุกๆปี ถ้าผู้สูงอายุมากขึ้นนับจากนี้ไปและเด็กเกิดใหม่น้อยลง แปลว่าอนาคตเมื่อคนเกษียณอายุบั้นปลายชีวิตแล้ว เราจะไม่มีลูกไม่มีหลานคอยดูแลเรา ซึ่งเราต้องดูแลตัวเองครับ นี่คือปัญหาที่2ครับ อายุยืนเกินไปครับ เมื่ออายุยืนเกินไป อายุมากขึ้น ไม่มีบุตรหลาน ไม่มีลูกหลานคอยดูแล เราต้องดูแลตัวเองครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นพร้อมกับอายุมากขึ้นคือสุขภาพครับ ใครดูแลเรา ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการเจ็บป่วย ถูกไหมครับ 2ครับ เมื่อเกษียณอายุแล้ว แล้วเราต้องมีชีวิตยืนยาว ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ต้องกินต้องใช้หลังเกษียณอายุใครดูแลเราครับ เพราะฉะนั้นประกันชีวิตจึงช่วยวางแผนทางการเงินสำหรับคนที่จะเจอปัญหาคนอายุยืนเกินไปในอนาคตครับ ปัญหาที่3ครับ การเจ็บป่วยด้วยโรคร้าย หรือการพิการหรือทุพพลภาพ ปัญหาที่3นี้ถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นประกันชีวิตจึงช่วยแก้ปัญหาทั้ง3เรื่องนี้นะครับ ให้กับมวลมนุษยชาติคนทั่วโลกครับ ทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นประกันชีวิตคือการเตรียมเงินหรือเป็นการรองรับแผนทางการเงิน เพื่อแก้ปัญหาทั้ง3เรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งยังไงก็ต้องเกิดแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นงานของเราดีไหมครับ งานของเราดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นลักษณะงานของเราเรากำลังจะออกไปชวนคนทำอะไรครับ 1 ไปชวนคนให้รู้จักการออมครับ ชวนคนให้รู้จักรักครอบครัวครับ รักตัวเอง รักครอบครัว เราชวนคนไม่ให้ตกอยู่ในความประมาทครับ และเรากำลังจะไปชวนคนให้สร้างรู้จักการสร้างสวัสดิการที่ดีให้กับตัวเองและครอบครัว และเรากำลังจะสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับเรา ทั้ง 5 อย่างนี้คือข้อดีของอาชีพของเราครับ ปรบมือให้อาชีพของเราทั้ง 5 อย่างนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดผมมักจะพูดอยู่หลายๆเวทีเสมอครับว่าท้ายที่สุดแล้วธุรกิจประกันชีวิตนั้น ขออภัยครับมันไปเร็วเร็วเกินกว่าที่ผมกดนะฮะเพราะฉะนั้นธุรกิจประกันชีวิตผมสรุปจากลักษณะงานของเราทั้ง5ประเภทนี้สรุปได้ว่าหน้าที่ของเราก็คือเราทำหน้าที่ในการที่จะทำให้คนไทย
อันเนี้ยควรเอาไปใส่ในตารางตอน
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
มาเรื่อยๆตอนแบบชวนคน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออมการเล่าครอบครัวการสร้างสวัสดิการตัวเองการสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัว
การทำประกันชีวิตกัน เปิดใจที่มัน
งานของเราคือการทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เห็นภาพ
นอกจากมีหลักประกันที่มั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวแล้ว งานของเรากำลังสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้กับคนในครอบครัวด้วยด้วยการที่เราเชิญชวนคนเหล่านั้นให้มาร่วมธุรกิจประกันชีวิตกับซัมซุงประกันชีวิตครับให้เขาได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้เขาได้มีสวัสดิการที่เพิ่มขึ้นมีหลักประกันที่มั่นคงเพิ่มขึ้นทางด้านการเงินงานของเราไม่ได้ชวนเขาทำประกันชีวิตอย่างเดียววางแผนการเงินอย่างเดียวแต่งานของเรากำลังจะสร้างให้คนมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วยครับอย่างเช่นทุกๆท่านที่มาในวันนี้เรากำลังจะเป็นคนรวยในอนาคต
ไหมล่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองครับ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยทุกท่านครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือสัดส่วนจำนวนประชากรนะครับใน อนาคตในปี 2574 เราจะมีจำนวนประชากรที่สูงขึ้นนะครับถึงร้อยละ 20% เลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยอีกจำนวนมากครับที่ยังไม่รู้ครับว่าการทำประกันชีวิตนั้นสามารถลดหย่อนภาษีได้ถึง 300,000 บาทครับ แต่ณวันนี้เพิ่งผ่านมาต้นปี นะคนที่ทำงานและเสียภาษีรายได้นั้นอาจจะยังมองว่าเอ๊ะมันยังไกลอยู่ค่อยไปวางแผนเอาช่วงปลายปีแล้วกันอย่างเช่นเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับถ้าดูจากสถิติคนทำประกันชีวิตตลอดทั้งปีเราจะพบว่าในเดือนธันวาคมมีพี่น้องประชาชนคนไทยที่วางแผนเรื่องทางการเงินซื้อประกันชีวิตนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะครับหลายเท่าตัวเลยจากเดือนพฤศจิกาขึ้นไปครับ เนื่องจากว่าในเดือนธันวาคมนั้นเนี่ย คนไทยทั่วประเทศที่ทำงานหรือมีรายได้และต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามักจะหาผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรก็แล้วแต่ครับที่สามารถเอาไปหักลดหย่อนภาษีประกันชีวิตจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เราสามารถนำเบี้ยประกันไปหักลดหย่อนภาษีและลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 ทุกท่านครับงานของเราก็คือมีหน้าที่ในการที่เราจะไปบอกนะฮะคนที่มีรายได้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ทำงานแล้วมีรายได้ต้องเสียภาษีครับว่าเขาสามารถนำเงินจากรายได้ของเขาที่เขาเสียภาษีส่วนหนึ่งกลับคืนเข้าสู่กระเป๋าเขาได้อย่างง่ายๆครับด้วยการทำประกันชีวิตนอกจากได้ความคุ้มครองแล้วมีสวัสดิการที่ดีแล้วมีหลักประกันที่มั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวแล้วยังได้เงินกลับคืนจากการลดหย่อนภาษีด้วยอีกก้อนหนึ่งงานของเราไม่มีอะไรเสียหายเลยมีแต่ข้อดีที่จะให้กับชีวิตคนไทยครับทุกท่านครับ ความจริงของชีวิตนั้น ความจริงของชีวิตนั้น หนีไม่พ้นสิ่งเหล่านี้ครับ เกิดแก่เจ็บตาย การทำประกันชีวิตไม่ได้หมายความว่าทำแล้วจะไม่เกิดแก่เจ็บตาย แต่สิ่งเหล่านี้มันคือปัจจัยสำคัญที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอครับ ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ แต่ประกันชีวิตนั้นมันคือแผนรองรับความเสี่ยงทางการเงิน เพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นมีค่าใช้จ่ายตามมามหาศาลอย่างแน่นอนครับ และทุกท่านครับ ชีวิตของเรานั้นจะต้องไม่ตกอยู่ในความประมาทนะครับ ผมมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งครับ เมื่อกี้นี้มีคลิปสั้นๆนะโผล่มานิดนึงให้เห็นแล้วนะครับ ผมมี ลูกค้าหนึ่งคนครับ นะบริษัทซัมซุงประกันชีวิตต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าท่านนี้นะที่ได้ให้โอกาส แต่ผมขออนุญาตทุกท่านนะครับ คลิปที่ท่านจะได้ชมณจากนี้ไปนั้น ขออนุญาตอย่าถ่ายภาพ แล้วก็อย่าถ่ายคลิปวิดีโอชุดนี้ เนื่องจากว่าเป็นลูกค้าของบริษัทซัมซุงจริง ๆ ตัวจริง ๆ นะครับ และ ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าท่านนี้นะครับ ที่อนุญาตให้มาเอาคลิปนี้มาเผยแพร่ในงาน Samsung Live Business Partner ได้ แต่ห้ามเผยแพร่นะครับ เพราะเนื่องจากว่า ท่านได้ขอไว้นะครับว่าให้เอามาเพื่อเป็นการเรียนรู้และเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆท่านได้ แต่ห้ามเผยแพร่นะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตไม่ตกอยู่ในความประมาทเพราะชีวิตมีแต่ความไม่แน่นอนครับ เพราะนั้นผมขออนุญาตเชิญชมครับ ภาพเหตุการณ์